ข้าวเช้าอยู่กลางทะเลมื้อนี้อ่าเนี่ยเบิ่งทะเลพุ่นชมวิวไปพร้อม ชมวิวไปพร้อมกินข้าวไปพร้อมมามากินข้าวนี่จับแก้ว จับแก้ว
นี่กับข้าว
มาตกปลาอืม กินข้าวกับไส้กรอกวันนี้ อืมไข่ต้ม วันนี้มาตกปลา ดูท่านั่งซะก่อน
นี่ค่ะไส้กรอกแล้วก็ไข่ต้ม
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Thai living Guam U S A ค่ะ วันนี้มาเปิดคลิปอยู่ท่าเรือนะคะ ทุกคนที่เกาะกัวอเมริกา วันนี้จะพาทุกคนไปล่องเรือเที่ยวกับตาโจนะคะ แล้วก็ตกปลาด้วยไปดูกันว่า จะได้ปลาหรือเปล่านู่นท่าเรือนะคะ ตรงนี้ที่เกาะกัวอเมริกาไปกันเลยค่ะว่าเราจะได้ปลาหรือว่าเราจะได้แค่ความสนุก ไปกันเลยเรือเราก็พร้อมแล้ว ตอนนี้เรือเราก็พร้อมที่จะออกแล้วค่ะไปกันเลย ตอนนี้อยู่ท่าเรือ ไป อืม ไปไปไปอืม นี่เราจะเอาเรือลงท่านี้ นี่คือท่าเรือ อากาศเกาะกัวอเมริกานะคะไป อืม
A side too?
อืม เอามา ตรงท่านี้เขาก็จะมีคนอยู่ด้วยนะคะ ทุกคน คือแบบว่า มีคนเขามาเช่า เช่าเป็นเดือนแล้วก็จอดเรือแล้วก็นอนในเรือก็มีเหมือนกัน อันนี้คือเรือท่าเรือนะคะ นี่ อืม ปล่อย อืม มีคนมาปนตอนเช้าๆก็ยังมีคนออกมาออกกำลังกายแถวนี้ ท่าลงท่าเรือ อืม อ่า พี่ติ๋วนี่เป็นนางกวักในเรือ อืม อ่าลงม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 า
แถวนี้มีปลาอีล่าได้พี่เตียวปลาที่ฟิลิปปินส์เขาชอบตกกันนะตัวน้อยๆแบนๆที่เขาชอบตกน่ะเออแถวนี้หลายๆเด้ถ้ามันเป็นหนามันตกฟิลิปปินส์เด้แถวนี้เขามาตก แม่น เออฟิลิปปินส์เขาก็มาตกเด้แถวนี้
อธิษฐานไปในร้อยกระทงไปในร้อยกระทงไปลอยตุ๊ปองไป
ไปแล้วเด้อบาดนี้ไปแล้ว
ไปไป อธิษฐานได้กระทงแล้วสิร้อยได้ไป
เหลือแต่ตังค์แบ่งพันมาแล้วโยนมาเลย
เออ อ้าวได้แล้ว ไปนี่ไป ไปแล้วก็ปลอมจะออกเดินทางแล้วเนาะ ไปตอนนี้เราก็ออกสู่ทะเลแล้วนะคะมา อันนี้เราก็จะมานั่งเรือเที่ยวสบายๆนะคะวันนี้โน่น เราก็ออกจากนี้แล้วนี่ก็คือผู้ร่วมเดินทางนะคะนี่พี่ติ๋วค่ะ สองสาวข่าวเสื่อมวันนี้จะออกท่าเรือ
นานๆจะมาที
โน่นกัปตันโจ มาด้วยกันสามคนนะคะวันนี้
ไม่ได้ปีนเขาค่ะวันนี้ลงน้ำค่ะ
อันนี้วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศลงน้ำนะคะ วันนี้ไปอ่าฮะโน่นเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของเกาะวันนี้อากาศดีมากวันนี้ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้า นี่ อากาศดีวันนี้อือฮะโน่น ทางนู้นก็จะเป็นเกาะกวมนะคะ ตอนนี้เราออกจากเกาะกวมแล้วมุ่งสู่กลางทะเล เอาเบ็ดหย่อนลงไปแล้ว นั่งเรือเที่ยวนั่งเรือเที่ยววันนี้ มาดูกันว่านี่ก็คือเสบียงของเรา มีทุกอย่างในนี้ <laughs> มีนี่เสบียงของเราเพียบนะคะสบงเสบียง โอ้ยปลาบินปลาบินหายไปไหนว่าเรามาให้ถ่ายหน่อยสิปลาบิน เราจะมาถ่ายปลาบินวันนี้ อืม อืม เออเราหนึ่งว่าข่อยนึกว่าเราจะพาออมไปทางอันค่ายพุ่นทางค่ายทางพุ่น แล้วบ่พามาไปแล้วสินะเขาสิไปสิเลย ไปทางโกโก้ทางโกโก้ไอแลนด์เลย
โกโก้ไอแลนด์
เออทางในค่ายมันสิผูมันจะออกไปพุ่นมาทางพี่
อัน พี่พี่เคยไปไปล่องเรือแถวแถวเอ่อ
อืม
คิดว่าใกล้ๆแถวแถวโกโก้นั่นแหละแต่ว่ามันมันมันสิบ่แม่นเกาะโกโก้เด้มันสิเป็นโขดหินใหญ่ๆขึ้นเป็นเวิ้งบางใหญ่แล้วเขาไปจอดเรือให้พวกพี่เล่นน้ำอยู่หันให้อาหารปลาอยู่หันปลาหลายหลาย
นี่เหรอ
มีทุกประเภท
อยู่กวมก็มีแต่นี่ตัวนั่นเด้ในเกาะหานั่นบ่นะคนเห็นนั่นบ่
คิดว่านะ
เออ
มองหันแหละเขาไปจอดให้พวกพี่เล่นน้ำกัน
เออนั่นแหละมีแต่โขดหินนี่แล้วก็โกโก้ไอแลนด์
เออเขาอันไทย
นานแล้วไม่ได้มานั่งเรือเที่ยวอ่าฮะสามปีแล้วมั้ง
คือ ถ้าได้นมมานำนี่โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอด เราได้เบียร์มาจาก ที่หาปอง
เออ
<laughs> สุดยอดอ่า อืม ปลาบินโอ้เขาใส่ว่า ปลาบินปลาบิน มากำลังสิได้ไปติวมาสองกันสิล่ะ มันก็นั่งตุ๊บปองตุ๊บปองแล้วขับไป เออแต่มึงที่พากูไปใส่ <laughs> นั่งเฝ้าล้างสิล่ะ
ความสูงของผู้เฒ่า
พี่ติ๋วค่อยเรือมันจุ่มหนักแล้วก็มีแห้งแล้วไม่ต้องไปสนใจอย่างนั้นแล้วคว้าแล้วกลับบ้าน <laughs> ตื่นเต้นเมื่อวานนี่
เราบ่อยากจะจอดมอง เกาะนั่นบ่เบิ่งป่าป่าหลายเด้
Maybe he said that one, do know next to the rock over there, plenty fish over there.
I I used to camp for snorkel on over there. A lot of fish.
Oh yeah?
Yeah, and we give uh the bread for the fish. So and they come like thousand some they come.
Oh yeah, the small fish. Oh, they eat there, right?
Yeah, many different kind of fish.
นี่แล้วตกปลาใหญ่เพราะว่ามันมีเบ็ดน้อยแต่เบ็ดปลาใหญ่นี่นะทีละ
เหรอเบ็ดอยู่ไกล
เออแล้วก็ล้างสิแหละ คันคันคันมันถือปลาก็ติ้วติ้วติ้วมันสิหมุนเออเขาก็หัวถือปลาแล้วโอเค
ๆเหรอ
อันนี้เขาลากไปไงอืมไปส่วนเขาต้องเอาเบ็ดปลาหน่อยแล้วบ่มีเบ็ดปลาหน่อยจะเบ็ดปลา
มีตั้งแต่ตัวทอฝ่ามือเนี่ยอยู่เกาะนั่นน่ะตัวทอฝ่ามือหรือน้อยกว่าฝ่ามือมีทุกรุ่นทุกไซส์สีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีฟ้ามี
เจ้าหัวว่าพี่ติ๋วก่อนนั้นข่อยไปซื้อเรือใหม่ๆมีข่อยมีเจสันมีลาวไปสามคนสิล่ะก็ไปหันละ ปลาเต็มบ่ติดบ่ติดเบ็ดจากกัน
ปลา เพราะว่าคนไปให้อาหารปลาอยู่หัน
อ่าอ่าอ่ามาอีกแล้วมาอีกแล้ว ดูทางเลยนะกัปตันไม่ใช่มัวแต่เสียบนั้นน่ะ ฮะดูทางหน่อยกัปตัน อ่า กัปตันไม่ดูทางเลยตอนนี้ อ่า ตอนนี้ตะวันเริ่มจะขึ้นมาแล้วตอนนี้เจ็ดโมงเช้า ตะวันเริ่มจะถอแสงแล้ว วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ยเนาะ อืม อืม เจ้าอยู่กลางทะเลมื้อนี้อ่าเนี่ยเบิ่งทะเลพุ่นชมวิวไปพร้อม ชมวิวไปพร้อมกินข้าวไปพร้อมมามากินข้าวนี่จำแก้ว จำแก้ว
นี่กับข้าว
มาตกปลาอืม กินข้าวกับไส้กรอกวันนี้อืมไข่ต้ม วันนี้มาตกปลา ดูท่านั่งซะก่อน
ใส่กรอกแล้วก็ไข่ต้ม
อืมไส้กรอกไข่ต้ม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอืม มาตกปลา กินข้าวอยู่กลางทะเลวันนี้
One sausage.
แล้วกับบ้านกินข้าวกัน
พ่อใหญ่ก็หิวแล้วพ่อใหญ่
กินข้าวอืมมามา
กัปตันเรือก็หิวข้าว
อืมกัปตันเรือก็หิวข้าว ลูกเรือก็หิวข้าวเหมือนกันอืม อืม แซ่บแซ่บ เป็นคนที่โชคดีมากเลยนะกินข้าวอยู่บ้านก็แซ่บ มากินที่สิล่ะมาแบบมารับบรรยากาศเสียดายไม่มีตำบักหุ่งวะเนาะ
เออ
เสียดายไม่ได้ตำส้มตำมา อืม
ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะต้องไปกินข้าวอยู่กลางทะเล
ไม่ได้เด้อ
เขาเขาเช้าอยู่กลางทะเลเขาเที่ยงอยู่ฮ่องกงเขาแลงอยู่อเมริกา
ชีวิตไม่ได้หรูนะ
เออ
ชีวิตธรรมดาธรรมดา
ไม่รู้หรอกอันนี้ธรรมดาแล้ว
ชีวิตธรรมดากินข้าวอยู่กลางทะเลกินอยู่บ้านมันไม่แซ่บ อืมต้องมากินอยู่กลางทะเล จำแก้วไปเนี่ยจำแก้วไปเนี่ย
จำแก้ว
อ่า ข้าวกับจำแก้วเอางานสมอ วัน
ชีวิตอยู่เมืองนอกก็รันทดเด้ รันทดหลายกินข้าวเหนียวจ้ำแจ่วอยู่กลางทะเลโอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาอีโตนชาติให้
ชีวิตชีวิตไม่ได้หรูไง อืม ต้องสั่งเอาอีกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพร้อมให้คุณคุณบอกง่ายหนึ่ง
พูดนะ พูดนะข้าวเหนียว
ไม่ได้ไม่ได้อึดเด้มาตกปลาก็ได้ <laughs> มาตกปลาไม่ได้อึดนะ
เนี่ย บ่ต้องถามเลยคนจากวัดใดเพราะว่าเห็นข้าวเหนียวก็รู้แล้ว
บอกยี่ห้อเลยว่ามาจากจังหวัดอะไร
เออ
ข้าวเหนียวกับจ้ำแจ่วเนี่ยหูทันทีเลย
แต่เย่กินข้าวเหนียวมาเป็นเย่เป็นบ่ได้เป็นลาวเนี่ย
<laughs> จ้ำแจ่วจ้ำแจ่วอยู่กลางทะเลได้บรรยากาศขนาด อืม อืมอืม เบิ่งทะเลไปจ้ำแจ่วไป อืม อืมเจ๊กรอบอืมแซ่บแซ่บ เดี๋ยวมารู้ที่ตำหงมาอยู่ ตอนนี้กัปตันของเราก็เดี๋ยวก็ยืนเดี๋ยวก็นั่ง ตอนนี้เรายังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะคะ ตอนนี้ อืม ตอนนี้ปลาไปไหนไม่รู้ยังไม่มาสักตัวเลยเนี่ยปลา อ่า ตอนนี้เราลงมาลึกมากเลยตอนนี้นู่นนู่นทางเกาะทางโน้นอย่างไกลเลย เรามาได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วตอนนี้ ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย Ocean Pacific from Guam นะคะ อืมพามาล่องเรือ นั่งเรือสบายสบายวันนี้กับตาโจกับตันโจ ว่าตอนนี้เราก็จะเข้าฝั่งแล้ว เออ แต่กี้มีเรื่องให้ตื่นเต้น เจอผู้บ่าว Coast Guard <laughs> เจอผู้บ่าว Coast Guard มาตรวจเรือ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เส้นมีแต่คนหล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์ติ๋วหน่อยนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างเจอผู้บ่าว Coast Guard <laughs> เจอผู้
ๆสดชื่นแล้ว มีแต่คนหล่อๆมาตั้งหานมคุณน่ะ
อ่า
ลงเรือลำน้อยๆของมารีเทื่อแรกผู้บ่าวขับรถนำก้นโอ้ยผู้บ่าวขับเรือนำก้นเป็นแถวเลย
ผู้บ่าว Coast Guard <laughs> มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยโอ้ยติ๋วเสียดายไม่ได้ถ่ายรูปด้วย
เออ ตั้งหาคนคุณน่ะเสียดาย
ไม่ได้ถ่ายรูปน้ำได้เสียดายผู้บ่าวก็เลยเสียดายเขาฟังไปหาของตายอยู่บ้าน <laughs> อิ๊ว ไอ้กลับบ้านถึงเวลากลับบ้านไปหาของตายอยู่บ้าน
ตายแล้วตายอีกอยู่บ้านเลยวะ
ปลาก็ไม่ได้สักตัว ปลาก็ไม่ได้สักตัวผู้บ่าวก็ไม่ได้สักตัว <laughs> กลับบ้านไปหาของตายที่บ้าน
โอ้ยชื่นใจอยู่เมื่อกี้นาทีกับผู้บ่าวโคสการ์ด
ไปไปกลับบ้านถึงเวลากลับบ้านแล้วพุ่นเอ่อกัปตันของเราตอนนี้ก็หายตื่นเต้นแล้วตะกี้นี้ผู้บ่าว Coast Guard มาตรวจเรือ เอ่อ Are you have fun?
Huh?
Have fun?
No, I didn't catch no fish again.
Uh, no fish. I, how you gonna catch it? You not open your thing. The plastic out from your hook.
Uh, there's no fish out there today. No. Sorry about that, man.
<laughs> เขาบอกว่าไม่มีปลาเลยวันนี้ ไม่ได้ปลาสักตัวเลยมาขับเรือนั่งเล่นเฉยๆมากินข้าวในเรือ โอเคป้าเราก็จะกลับกันแล้ว ได้เวลากลับ อืม สำหรับมานั่งเรือเที่ยวให้มาเบิ่งผู้บ่าวสิเนาะมื้อนี้เนาะเตี๋ยวสดชื่น
พา
สดชื่นสด
พาติ๋วมาเบิ่งผู้บ่าวสดชื่นแล้วมื้อนี้สดชื่นแล้ว
<laughs> พาติ๋วมาดูผู้บ่าวทหารอ่า Coast Guard ไปกลับบ้านได้ชื่นหัวใจแล้ว
โอ้ยมีแต่ผู้หล่อๆขับเรือน้ำก้นติ๋ว
อ่า <laughs> สดชื่นหัวใจแล้ว <laughs> เตี๋ยว
Hey, you know how to swim?
No.
You don't know how to swim?
Uh, just a little bit only, but not that good. หลอกเนี่ย
<laughs> ไป
ฮะ
bye bye ทะเล มีโอกาสเราก็จะมาเรือเอาเรือออกมาเที่ยวใหม่นะคะ ไม่ได้ไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะมาตกปลามานั่งเรือเที่ยว
มาเบิ่งผู้บ่าวซื่อ
<laughs> พาติ๋วมาดูผู้บ่าว Coast Guard เออ วันนี้ได้หนึ่งกองทัพ <laughs> อันนี้ได้หนึ่งกองทัพได้หนึ่งกองทัพ เออไปเรือน้ำทงน้ำเที่ยวเรือน้ำเที่ยว เขาเข้าฝั่งเราก็จะเข้าฝั่ง
เขาเก็บ
ไป
หมวกเขาแตกออกเป็นจังไดมาโลกไปที่จอกหลอกเนี่ย
<laughs>
ฮะ
ไป bye bye ทะเล มีโอกาสเราก็จะมาเรือเอาเรือออกมาเที่ยวใหม่นะคะ ไม่ได้ไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะมาตกปลามานั่งเรือเที่ยว
มาเบิ่งผู้บ่าว The one gonna be in first.
That one?
ไปตอนนี้เราจะเข้าฝั่งตอนนี้มีเรือจะเข้าฝั่งกี่ลำเนี่ยหนึ่งลำ สองลำสามลำสี่ลำนู่นลำหนึ่งตรงนู้น ห้าลำ กับของเราเป็นหกลำดูใครจะเข้าท่าก่อนกัน
เอาแข่งเร็วๆกว่านี้
<laughs> มีการแข่งกันว่าใครจะเข้าท่าก่อนกัน
เราต้องได้เหรียญทองเลย
<laughs> ติ๋วบอกว่าจะเอาเหรียญทองวันนี้ไปโน่นใครจะเข้าฝั่งก่อนกันโน่นเออไป สี่ลำแล้วนี่
ก่อนลำนั้นเขาก่อนเฮาแล้ว
ลำนี้เข้าก่อนแล้วเนี่ย
ลำนั้นจอดตาเขาเขาก่อน
เออนี่ลำนี้เข้าท่าเทียบท่าก่อนแล้ว
เขาให้ที่สามได้เหรียญทองแดง
<laughs> ให้เหรียญทองแดงอันนั้นเหรียญทองอันนี้เหรียญเงินนี่เหรียญทองแดงอ่าสามเหรียญเลย ถึงฝั่งแล้วเข้า ฝั่ง
Hey, you gonna have
นี่ไงเขา
เข้าฝั่ง
to uh, <laughs> you're gonna have to get
อยู่นี่ เขาบ่ทันได้ ไปใส่อยู่นี่
เย่เย่โอเคโอเคโอเคเข้าฝั่งเข้าฝั่งเราก็ได้มาถึงฝั่งแล้วค่ะทุกคนเข้าฝั่งแล้วไม่ได้ปลาจักตัวเลย
done.
ได้เจอแต่ผู้บ่าว Coast Guard <laughs> วันนี้พาไปนั่งเรือเที่ยวนะคะ วันนี้ไปกันสามคนมีพี่ติ๋วแล้วก็ตาโจเซฟแล้วก็มารีนะคะ โอเคค่ะสำหรับนั่งเรือเที่ยวค่ะใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับนั่งเรือเที่ยวที่เกาะกวมอเมริกา ทะเลที่เกาะกวมนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าที่เกาะกวมอเมริกานะคะ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ